หนูนาหนึ่งธิดา คว้าปริญญาโทใบแรก ใบที่สองกำลังตามมา แห่ชื่นชมคนเก่ง สวยเก่งครบจบที่คนคนนี้สำหรับนักร้องและนักแสดงสาว หนูนาหนึ่งธิดา ที่ล่าสุดเธอคว้าปริญญาโทมาครองได้สำเร็จ ซึ่งเธอเรียนหลักสูตรออกแบบเพื่อธุรกิจ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและไม่พอเพียงแค่หนึ่งใบเท่านี้ หนูนาเธอกำลังเรียนปริญญาโทใบที่สองอยู่เช่นกัน แต่จะจบเมื่อไหร่เธอบอกมารอลุ้นอีกที โดยเธอได้โพสต์ภาพแห่งความภาคภูมิใจพร้อมเผยความรู้สึกว่า น้องหนูนาเรียนจบปริญญาโทใบแรกแล้วจ้า หลักสูตรออกแบบเพื่อธุรกิจ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านที่ให้ความรู้ ทุบตีสั่งสอน เข็นน้องจนจบนะคะ ใบแรกยังแค่นี้ ปอโทใบที่สองจะขนาดไหนและจบเมื่อไหร่เรามาลุ้นกันค่ะ ท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบ ทางด้านแฟนหนุ่ม จูเนียร์ณัฐสิทธิ์ก็ได้รีสตอรี่ ไอ จี แสดงความยินดีกับแฟนสาว บอกว่าปอโทใบแรกเหลืออีกหนึ่งใบ และโพสต์ภาพช่อดอกไม้ที่เตรียมไว้ให้แฟนสาวระบุว่าซื้อมาตั้งแต่ซ้อมวันแรกยังไม่มีเวลาถ่ายรูปด้วยเลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ